เอ้าจะแตก ไม
โอ้
่
โอ้โอ้ โอ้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 
ไม่ ไม่ ไม่
โอ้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 มาดิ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 เออ
รู้
เขาทีมเขานี่รวมรวมตัวโบราณมาเนี่ยใช่ปะ
ไม่น่าจะบอด เฮ้ยเฮ้ยแก๊กแก๊ก
ต้องทำโทษคนมาสาย
เลยกูไม่ได้ตีมึง
มันเดินไม่ได้ทำไมอะใครจับขาไว้ เฮ้ยแล้วเขาไปไหนอะเมดเขาไปไหนอะทำไมโลมคนเดียวอะโผล่มา
เหมือนบอดเลยดูดิทีมเขาอ่ะทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยเราโจ๊กเกอร์มาอยู่นี่ได้ไงอะ
เอ้า ก็ถูกแล้ว
ใช่เหรอ
โอ้ไม้บรรทัดห่างขนาดนั้นเลยเหรอโอ้มันเป็นมันเป็นกะไว้แล้วใช่ไหม แตก ไปไหวไหว
พ่อมา ไม่ไหวแล้ว โอ้ยนนท์ นนท์ นนท์ เรียบร้อยวูบครับ
เรียกหานนท์ทำไมนนท์จบแดง
โดนแบบไม่มีเยื่อใยเลยอะโดนแบบไม่ไม่แบบจะเลี้ยวหัวซ้ายมาหาพี่เลยโดน ไหนนนท์ฟาร์มไปก่อนครับ
ดูดูนาตยาเก็บนะโอ้โหโคตรแหลมเลย
เดี๋ยว เก่งมากอย่ากระทืบนะ
ทีมเขามีออยวะเนี่ยแบกเนี่ย
เอาดิอาเลเตอร์มานี่อาเลเตอร์ปล่อยกลางให้นนท์เดี๋ยวให้นนท์แบกอาเลเตอร์ปล่อยกลางมามาเล่นกับผมเนี่ย
ช้างคู่โจ๊ก เออโคหลีเขามาเล่นมาเนี่ยโอ้
ช้างไอ้นี่มาแล้วสะบัดไปแล้วโอ้โหตันให้ขนาดนี้พวกดึงไม่โดนอีกเอาเอาช้างช้างหลบไปบรรทัด
ช้างช้างหลบอะไรอ่ะ
ช้างหลบไปบรรทัดเลยจ้า
หลบดาวกระจายแวนหรือเปล่า อ้าว
อ้าวอ้าวดึงมาดึงมาปุ๊บตายเลยดึงปุ๊บวางไว้บรรทัดปั๊บนะลูก เก่งมาก
วาง
โคตรแม่น
ไม่วางอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเราบอกว่าบูโดน
ไม่โดนเอาอะไรมาโดน
เราไม่มีจิตใจอบอ้อมอารีที่จะลงไปหาบูเพื่อนมาในนิดเดียว เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยไปวาร์ปวะ
ไอ้นี่ว้าไปแล้ว ตันโจ๊ก
สวย
ไม้บรรทัด
ไม่บรรทัดไม่มี
เฮ้ยเราว่าเราคอมโบกันไม่ได้ว่ะสี่หมอจริง เมื่อไหร่จะดึงโดนเราอะแก๊กอะฮะ เฮ้ยแก๊งสามชาเราต้องฆ่าเรารัวดิเฮ้ยเราไม่ได้ฆ่าเลยได้เหรอ
รออยู่เนี่ยแหละ โดนเนี่ยโดน โดนเนี่ยรอดึงเนี่ย
ไหนอะจะตายเนี่ยกลับบ้านไหม
นี่ไง
สภาพสภาพเหมือนไม่พร้อมเลยนะ โอ้แต่ละคนเนาะ
เฮ้ยทำไมผม
อ่อนเกิน โอ้โหเซ็งเลยเกมนี้
เขาบอกไม่ใช่ตัวเมนผมโดนบังคับโนวีน่ามาพูดให้
สปอนเซอร์เหรอไม่ครับผมออยมันเอาเยอะไม่มีสปอนเซอร์ดังนั้นถ้าสปอนเซอร์ผมต้องเป็นไอเนี้ยแหละ กาแฟจริงๆอยากได้สปอนเซอร์กาแฟตอนเนี้ยกินทุกวันเลย ยี่ห้อไหนก็ได้เดี๋ยวกินให้ ยังไงก็กินอยู่แล้วขอเป็นกาแฟดำนะชั่วโมงนี้
โอเลเตอร์นายบอกว่าห้ามเข้ากลาง
นายต้องอยู่แก๊งเดียวกับเราจับช้างเนี่ยเห็นไหมมันล้างไหมเห็นไหมไม่ล้างสักแอะช้างอะ
มาแล้ว
ไปโยกสิจานแบงค์
เด็กยิงออย
โอ้ยเฮ้ยอะชุบปะชิเฮ้ย เรียบร้อย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Southern Channel นะอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้ damage ไม่พอสยองเลย
ผมแตกแตกไงถ้าผมไม่แตกอะพอ พี่ช่วยตีลูก บนได้ปะบนแค่เวฟ
เอาดิเอาดิเอาดิ อืม
เฮ้ยฟอร์เรนเอาว่ะฟอร์เรนโคตรหล่อช็อตนี้หมดตี้นี่ไงดอกว่าไปหนึ่งทีโคตรแอคอุตส่าห์ชม
เข้ามาจะหิวขนาดนั้น โอ้โหหลอกว่า
หล่อแล้วครับหล่อแล้วครับหล่อเท่แล้วหล่อเท่แล้วครับเมื่อกี้คือหล่อเท่แล้วครับ ตัดออกอ๋อไม่ทันแล้วว่าดีเมื่อกี้เผลอเผลอเผลอซูมพอดีเลยซูมแหวกแหวกซะ
ต่อ ตัดออก
<laughs> เห็นเต็มเต็มเลย
เฮ้ยโจ๊กเดินบ่อยจังฮะ ดักโจ๊กนี่
เฮ้ยแก๊งสามช่ามาดิรวมดิ กินอาหารเร็ว ปล่อยกลางให้ป่าเลยเดี๋ยวป่าก็เทคเอง ให้นนท์เล่นมาตรงกลาง เนี่ยจับ ตาย ไงไงแก๊งเราเริ่มพังงาดละเห็นปะแก๊งเราเริ่มพังงาดละทุกคน ได้ไหมแก๊งเราได้ปะแก๊งเราได้อยู่นะ
ถ้ามีเต้นเนี่ยผมเต้นแล้วนะ
กำลังคิดอยู่
สยองเลยฝั่งตรงข้าม
ไอออยมันเถื่อนไปเอาเหรอ
ไปแล้วออยไปแล้ว
เอาดิเอาดิจับดิ
ออยมา
ออยมาก็จับดิเอาเอาโอ้โห โอ้โอ้คนหนึ่งดึงคนหนึ่งจับ อันติผมเบ้า
ก็บอกว่าให้คอมโบกันได้เลย
<laughs> โคตรท้อเลยวะ เฮ้ยเราทำไมเราทำแบบนั้นนะ คนหนึ่งจับใช่อีกคนหนึ่งดึงอีกคนหนึ่งอันติ
คุณบอกให้คอมโบก็คอมโบไหมอ่ะดึงจับอ่ะ
โอ้ ท้อว่ะ เช็คด้วยดึงเช็คด้วยฟอเรนติโน
เฮ้ยกลางไม่มีใครแก้ทุกคน
ใช่
ตรงกลางใครอ่ะ แก้ดิ
ไม่ไม่
แก้อยู่
นนทันนนทันนนทัน
กำลังแก้กำลังแก้
ทิ้งแหนกทันปะทัน
แก้เก่ง แก้แกล้งฉ่ำชาเราไปไหนอะคนหนึ่งอะโอ้โน
เออไปไหนคนนึงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยแก๊งเราไปไหนอ่ะมอสมานี่
มันไม่สุดเนี่ย
เราลืมแก๊งเราแล้วเหรอ
โอ้โหแม่มาไป
โอ้โห นรกแล้วไงช็อกแน
วิ่ง
่
บอกแล้ว โอ้ย
ๆกลายเป็นเราต้องติ่มไปเนี่ย เคลียร์ไม่ได้เคลียร์ก็แตกตรงนั้นอ่ะพร้อมๆกันอะ
ผมบอกว่าให้อยู่ด้วยกันมันถึงจะดูคุณเดินอะไรของคุณอะ
ตีหมอมันต้องเล่นด้วยกันเจดดิมาเดินด้วยกันเนี่ย เร็วยังอีก ไม่ต้องพิมพ์ อยากแยกดันเสียสติ
อยากแยกดัน
<laughs> ไอเธอร์แยกดันเหรอโรงเรียนไหนสอนมาโรงเรียนไหนสอนมา
เสียสติ ไปเข้าคอร์สกับพี่วันใหม่เหรอ
ไอเตอร์แยกดันเดอะฟัก ผมว่าผมโอ้โห
เฮ้ยนั่นไง บอกว่าอย่าไปคนเดียว
โอ้โห
นี่ต้องเดินเส้นนี้
โอ้โหเพื่อนติ่มเกินว่ะแม่งเราเอาอยู่คนเดียวอ่ะ
เห็นไหม
เก่งมากอย่างนั้นแหละ โคตรโยนเลยวะท้อว่ะท้อกับทีมนี้ว่ะ ขำอะไรจะแพ้อยู่แล้วนะจะขำอีก what the fuck
อย่าไปซีเรียสเกมมันมีแพ้มีชนะ
ฝันดีคุณณัฐพงศ์รอบนี้ไปนอนจริงๆละ
มีตุยตุย
เอาเราจะไปดึงมันทำไมอ่ะ
ก็แปลกอ่ะก็ดึงมันซีนะ โอ้เอ้ยแวนไปไหนอ่ะ
ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อุ้ยเชี่ยเชี่ยละอู้
โอ้ยแวนแยก ไม่งั้นแตกหมดแล้วเอ้ย
มันต้องขวาแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ซ้ายแล้วปิดมากเลยนรกมาไง
กลับเถอะกลับเถอะ อย่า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 ไปลากมือแวนเด็ด
โอ้ชิต โอ้ชิต
คุณบอกให้อยู่เราอยู่ด้วยกัน หัวบัฟฟ้าคุณตัวเออบัฟแดงคุณตัวเดียวคุณงอนวิ่งหนีเลยนะ
มันไม่ได
คุณณัฐพ้งษ์
เมื่อเมื่อเมื่อกี้มันเราเล่นมุมซ้ายไม่ได้กลางเราเปิดเกิน
ไหนบอกจะอยู่ด้วยกันเห็นไหม
มันเล่นมุมนั้นไม่ได้ฮัลโหลสติ
ที่สัญญากันไว้อะ เออ
มุมนั้นมันเล่นได้ไหมเมื่อกี้
คุณไม่ทำตามสัญญาเราอะ
ผมอยู่ก็เล่นไม่ได้จริง มุมซ้ายเมื่อกี้มุมกลางเมื่อกี้ซ้ายเราเล่นไม่ได้เราต้องเล่นขวาแล้ว โซนขวาเลสแล้วเมื่อกี้
ไม่คุณสัญญาว่าเราจะอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงไงมันไม่ได้เราก็ต้องชนะเอ็นไว้อักผม
มันไม่ได้ คุณเดินแบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูแบบ control ทีมเราดีเราควรเล่นด้านไหนขวาหรือซ้ายผมขอถามอีกรอบหนึ่งซ้ายเราอย่างโล่งเลย
กลาง กลาง
กลาง กลางเราเล่นได้แต่ป้อมกลางเราต้องไม่แตกป้อมกลางเราแตกไปแล้ว เราต้องเล่นเลสขวาตอนเนี้ย
นะอเลเตอร์มานี่อย่านะอย่านะ เอาแล้วฟอเรน ทีม
เนี่ยเอาดิจับ
สวยสวยสวย
อติผิดได้ไปหนึ่งทีตายไปอีกหนึ่งนี่เราไหวเห็นปะ เห็นปะทีมนั้นจะเท่าไหร่ใส่ดิใส่ดิใส่ดิห้าสามแพ้แพ้ไปหาหมอไปแพ้ไปหาหมอไปไฟเนี้ยจริง ใส่เลยใส่เลยโยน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 เลย โยนเลยโยนเลย
ไอ้ไม่ได้ ได้ได้ได้แบบกำลังเลย เอาดีดีสวย
เห็นไหม มันไหวเห็นว่าทุกคน พลังของเราอะ
ดูดัง
พลังแห่งเพื่อนพ้องอะจำไม่ได้เหรอเราเริ่มเล่น อาร์ วี ครั้งแรกเพราะอะไรเพราะความสนุกไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลิ้นรัวเลยนะ
มาว่ะ การ์ตูนญี่ปุ่นว่ะ
สงสัยโดนแมนช่ำเข้าไป
จำไม่ได้เหรอครั้งแรกที่แบบเราเริ่มเล่น อาร์ วี เราเริ่มเล่นเพราะอะไรเราเริ่มเพราะความสนุกไม่ใช่เหรอ ขึ้นเลยจับ เราเริ่มเล่นเพราะความสนุกไม่ใช่เหรอ โดนปิดแล้วออยมาปิดแล้วออยมาปิดซ้ายมือวิ่งมาวิ่งมาไอ้หนูตันให้หนึ่ง ไม่ประทันไว้มาดิติดไม่ประทันนะ ติดไม่ประทันนะรอเกิด skill รอ skill รอ มาดิเริ่มเล่นเพราะความสนุกไม่ใช่เหรอมา
วิ่งหนีไปไหนรอด
อย่าไปกลัวเราไหวท่องไว้แค่ท่องว่าเราไหวเราก็ไหวแล้ว คำไปอิสเรียว
อัน
โอ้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 อะไรอะไรอะไรอย่านะอย่านะอย่านะสู้นะสู้นะ
มีการโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ดักพุ่มอ่ะเคยเห็นป่ะ
อ้าวโจ๊กเกอร์ต้องดักอยู่แล้วแต่ยังไงมันให้มันเดินมาแบบดิ่งๆเหรอเดินมาดิ่งๆเลยเหรอ
เราเดินเราเราเดินกี่คนอ่ะดูด้วย
เอาดิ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 โถมดิฟอร์เรนฟอร์เรนได้เวลาแล้วโยนขึ้นมาโยนเพื่อนขึ้นมาโยน มาหลอกลงมา
เฮ้ยไม่มีล้าง
ไม่ต้องห่วง บ้านทีมหมดทีมหมด
เฮ้ยทำทำเน็ตเหมือนพี่ตูคนเดียววะ
เอาเอาไปกันใหญ่เฮ้ยออยเกิดออยเกิด
ว่าเหมือนพี่ตูคนเดียว
รอจับนะรอจับนะ
ไปกันใหญ่แล้วถอยเลือดไม่มีกันน่ะ
เฮ้ยมีจับมีจับกลัวอะไรอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
ไม่เล่นตอนนี้จะเล่นตอนไหน
มีจับเหรอ
รอเล่นรอเล่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนเตือนสติเราแล้วบอกไม่มีจับไม่มีจับฮัลโหล รอนี่รอนี่อ่ะแน่เลยเลยให้ผมเป็นเหยื่อเลยเลยผมเป็นเหยื่อให้ผมเป็นเหยื่อไหมแบบทำตัวเลือดน้อยไหมเอาไหม
มาแน่มาแน่มาแน่
เออไม่เจอ
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณโผล่อย่างงี้ก็จบแล้วดิโอ้โอ้ไปไปแยกย้ายเหอะโอ้โอ้ไม่เป็นงานเลยเลเตอร์โอ้เสียใจว่ะ
อย่า ใครจะเข้ามาให้คุณจับคุณเป็นอเลสเตอร์
เออคือใครจะเข้ามาคุณโผล่แล้วว่าโอ้โหเมื่อกี้เรากำลังตกปลาอยู่คือทุกคนตกปลาแล้วแบบมีคนนึงอ่ะแบบ ทำน้ำกระเพื่อมอ่ะปลามันก็หนีดิใช่ปะล่ะ
ตามตัวเพื่อบตัวมา
โอ้โห
ไปไปแก้บนแก้บน
ท้อว่ะ ท้อว่ะเออมันต้องอย่างนั้นเออสองบัฟไปดิสองบัฟไปดิ เอออย่านะนนท์อย่านะอย่านะนนท์อย่านะนนท์เฮ้ยน้องออยลอยจูบ
สองบับกับบอยาน เฮ้ยสองบับกับบอยานเฮ้ยดูดให้อยู่ทุกคนใส่กันไป
เฮ้ยผมโดนโอ้โหมาล็อก
โอ้
ดีจีอย่างเงี้ย นนท์นนท์พ่อมานะนนท์ น้องออยลอยจูบจะถึงแล้วนะเฮือเอาแล้วอะเฮือ
น้องลอยลอยจูบ
ไป
โอ้ยลอยจู
น้องออยลอยจูบ เคยดูใช่ไหมเคยดูใช่ไหม
ไม่เคยดูเห็นป้าแมวพูดก็เลยพูดตาม
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
เห็นยายสาพูดก็เลยพูดตาม มันคืออะไรเหรอ แฟนคลับ
นี่นี่จับจับ
เฮ้ย โอ้ขาขาดเฮ้ยกับขาขาด
แบบเลย
มาดิมาดิ ผมว่าผมเปลี่ยนบิวกลับไปเล่นบิวเดิมไหมเพราะบิวนี้ไม่ใช่แล้วว่ะจริง
บิวอะไรบิวบิวออยลอยจูบ
บิวนี้ไม่ใช่อ่ะ พอละขายทิ้งหมดละ อยากออฟ
อยากออฟเอาจบตานี้ก่อนลูก
เอาจบจบตอนนี้ก่อนแล้วค่อยคุยกัน
จบเกมนะลูก
จบเกมก่อนนะลูก
จบเกมนรกนี่ก่อน
อเลตอเลเตอร์บอกจะ off อย่างเดียวเลยนะ
เออ
เรียบร้อยอย่านะอย่านะโอ้โหเมดหัวใจออฟว่ะ
อย่าอย่าจับนะอย่าจับนะ
ผมว่ามันแปลคุณแน่เลยคุณอนุพงศ์
ใช่รออะไรอ่ะ หลอดไปหมดแล้วเนี่ย
นั่นไง
รอผมได้ดาบ
ช้างกำลังเดินมา
ดาบอีก
เฮ้ยไม่นะจับสวย
มามาดิจบดิจบเกมนรกนี่ทีดึงมาดึงปุ๊บจับปั๊บดึงปุ๊บดึงปั๊บจับปุ๊บโอเคไหมตามนั้น เฮ้ยมีคนถือปืนมามีคนถือปืน นักเลงนักเลงก็แทมว่ะเฮ้ยนักเลงก็แทมมาว่ะยิงไปหนึ่งนัด
เออเจ็บจังวะ
เฮ้ยคีบขวามี
ผมรับแต่เอ้ยไม่ไหวว่ะดูเลือดผมดิ
ดึงดิดึงดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนักเลงก็แทมอุ้ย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  จับ มุมนั้นผมไม่ได้ฟรีนะ น้องออยลอยจูบมา
น้อง น้องรอยลอยจูบ
ดอกจะได้ดอกดอกหน้าอยู่
Your team has destroyed a tower.
ทำไมมันเหลือสองตัว
น้องออยลอยจูบ
ได้อีก
บ้านจะแตก ไม
โอ้
่
โอ้โอ้ โอ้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 
ไม่ ไม่ ไม่
โอ้
ไม่ไม่
โอ้ โอ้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 มาดิ
ไม่ไม่
มาดิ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 เอ
เฮ้ยสวยว่ะสัตว์โชว์โอ
อ ไม่อยากจะโชว์เลยโอ้โหโหดเกิน
้ เจอน้องออยลอยจูบเข้าไปเป็นไงล่ะโอ้
โอ้โหโหดเกินช็อตโชว์ มาว่ะ นี่นันแรงอะไร ไดคอมคอนครับเชิญ
ว้า อืม
เฮ้ยเซตเซต dark เซต dark อันนี้
เปลี่ยน
damage พอแล้ว damage พอแล้ว เซต dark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  ปล่อยได้ขวาจบจบบ้านไหม พอเหอะจริงจะอ้วกแล้วทุกคน เมื่อกี้คือจุกแบบจุกซ้ายทีจุกขวาทีอะคือแบบอ่วมอะ โอ้โหเมื่อกี้ต้องเป็นไฮไลท์แล้วทุกคน
โอ้ไม่ได้
ดุจ้า ปล่อยเด็กขวาโซนขวา
นาตาย่าโดนจบแล้ว
เฮ้ยออยออย
ล้าง
ตีเป็นลูก เฮ้ยโหฟอร์เรนแย่งหมดเลยโอ้ไม่เรียนด้วยละไปไปเตะเตะเตะออกไปเตะออกไปเตะฟอร์เรนออกไปตายซะนั่นแหละ <laughs> ล้อเล่นนะฟอร์เรนผมล้อเล่นนะแอดล้อเล่นนะ นี่แน่ ผมพิสูจน์แล้วแวนไอแวนเซตเมื่อกี้ที่ผมเล่นอ่ะมันไม่ work ทุกคนจริงๆเซตเนี้ย work สุด ไม่น่าทะลึ่งเลย
ใช่ไหม
เออเมื่อกี้ออกไอ้นี่ไง
บอกแล้ว
กึ่งเวทกึ่งกึ่งเวทกึ่งตีไม่คุ้มจริงอันนี้โหดกว่าเยอะมาก damage ล้นเลย น้องออยร้อยจูบจัดไปสิบแปดตัว
หอยลอยจูบระดับ
โอ้โห
เม็ดฟ้าด้วยนะ
โอ้โหพระเจ้า บอกแล้วให้เอาวันเดอร์มานนท์
ไอ้โจ๊กยังของไม่เต็มอีกเหรอ
เฮ้ยมาหรอกเออโรงเรียนไหนเนี่ย